มันเป็นอย่างเงี้ย
เลิศเนาะ
โอ้
เป็นคนมีมารยาทค่ะ
อาด้า
แบ่งกินแบ่งใช้
เขาไม่เคยเคร่งเรื่องมารยาท
เลิกยศเอเมอรัลเอ้ย เออ
สุสา
ถ่ายยังเนี่ย สมมติจะไม่มีมารยาท เอาใหม่ถ่าย เอาใหม่ พุ่มกับเขาเอาใหม่ค่ะ
เอายังพี่หยกเอายัง ไม่
ถึงมดจะไม่มีมารยาท แต่มดก็ไม่ลืม
เฟอร์ฟู
เฟอร์ฟู เฟอร์ฟู เร็ว ผักลากกระเทยด้วยเฟอร์ฟู
ไม่ได้ทำไงอ่ะ
เฟอร์ฟู
เฟอ
อูเร็ว
เฟอร์ฟู
เออ
เดี๋ยวเธอละ
มีหนอขำอ่ะ
ดังอีก อุ๊ยเมื่อกี้ใจขำไปตดไปอ่ะ
ไม่ได้ยินคำว่าฟูอ่ะ ไม่ได้ยินคำว่าฟู
เสียงดังพี่แอร์จะนอน